สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกคนนะครับผม ขอบคุณพระเจ้าในทุกวัน แล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมนั้นอยากจะมาหนุนใจแล้วก็อยากจะให้พี่น้องนั้นที่จะได้เรียนรู้ถึงว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงดูแลปกป้องในการดำเนินชีวิตของเราทุกๆคนที่อยู่ในพระคริสต์นะครับผม ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมอยากจะยกข้อพระคำของพระเจ้ามาให้พี่น้องในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับ ชีวิตผมเมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้จักพระเจ้า ในครอบครัวของผมนะครับ มีผมเพียงคนเดียวนะครับ ที่มารับเชื่อนะครับ ขอบคุณพระเจ้ามากอย่างมากมาย ในทุกๆวันที่พระเจ้านั้นทรงปกป้องดูแลในการทำงานชีวิตครอบครัว หลังจากที่ผมได้มาเรียน หลักความเชื่อศีลความเชื่อทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองก็ เจ เอ็ม เอ ทำให้ผมนั้นมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เมื่อก่อนนะครับผมในทุกๆปีผมจะเจ็บป่วยในทุกๆปีของวันเกิดของผมนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้มารับเชื่อ ได้มารู้ถึงความจริงถึงพระคำของพระเจ้า ถึงความจริงถึงข่าวประเสริฐที่พระเจ้านั้น ทรงให้กับ เราทุกๆคนที่เป็นลูกของพระองค์ ทำให้ในทุกๆปีของผมนั้น ผมมี ผมมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ก็พระเจ้าทรงปกป้องดูแลในทุกๆย่างก้าวในการทำงานชีวิตของผมที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าใครนะครับผมที่ยังลังเลใจหรือว่ายังไม่ตัดสินใจที่จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หรือว่าให้พระเยซูคริสต์นั้นมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต ผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ลองเปิดใจของพี่น้อง ให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของพี่น้องนะครับ ถ้าวันนี้พี่น้องตัดสินใจหรือว่ายังลังเลใจอยู่อยากจะหนุนใจนะครับ ลองให้พระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตเถอะครับผม แล้วสิ่งดีๆที่พี่น้องนั้นแสวงหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินสุขภาพ ทุกอย่างนั้นจะตามมาโดยอัตโนมัติครับผม ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า สิ่งที่มนุษย์เรานั้นแสวงหามากที่สุดก็คือเงินทองใช่ไหมครับ ความรัก ทำไมผมเห็นพี่น้องบางคนนะครับ หรือว่าผู้ที่ยังไม่เป็นลูกของพระเจ้า แสวงหาเงินทอง แสวงหาความรัก สิ่งที่เราแสวงหานั้น ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผม แต่อยู่ที่ว่าพี่น้องนั้นมีจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายนั้นอย่างไร ขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้มารู้จักความรักของพระเจ้า ทำให้ผมนั้นสุขภาพที่ดี หลังจากที่ผมได้เรียนพระคำแล้ว ทำให้ผมนั้นสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ไม่มีความเจ็บป่วยครับพี่น้อง ได้รับการดูแลปกป้องที่มาจากพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจนะครับ อย่าละเลยใจนะครับพี่น้อง ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนะครับผม แล้ว ความรัก สุขภาพ การเงินของพี่น้องนั้น จะดี อย่างมากมาย เหลือล้น และเป็นพระพรให้กับผู้อื่น ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับผม ให้เรานั้นเป็นแสงสว่างให้กับ คนรอบข้างของเราด้วยครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ